วิธีแก้ปัญหาหน้าแห้ง ลอกเป็นขุยแบบตัดรากถอนโคนนะครับผมเข้าใจนะครับว่าคนที่เป็นคนผิวแห้งหรือผิวละเอียดเนี่ยพอถึงหน้าหนาวทีไรจะมีปัญหาว่าผิวแห้งมากขึ้น แล้วมีลอกเป็นขุยบางคนแบบถึงขั้นแต่งแป้งแต่งหน้าแล้วก็แป้งไม่ติดหน้าด้วยซ้ำนะครับผมจะบอกวิธีการให้เพราะว่าจะให้เราเปลี่ยนผิวหน้าเราไปเลยนะครับให้ต่างจากพ่อแม่เลยมันทำไม่ได้ครับแต่เราสามารถทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยโอบอุ้มความชุ่มชื้นได้ง่ายขึ้น ข้อที่หนึ่งคือการ รับประทานอาหารที่มี healthy fat นะครับ เช่นอะโวคาโดวันละครึ่งถึงหนึ่งลูก อีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถหาซื้อได้ตลอดทั้งปีเลยก็คือธัญพืชเช่น เมล็ดฟักทอง วอลนัท หรือแม้แต่แอลมอนด์ก็ตามนะครับ ในธัญพืชเหล่านี้จะมี healthy fat อยู่ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยโอบอุ้มความชุ่มชื้นได้ดี ข้อ สอง คือ makeup remover นะครับ ดังนั้นเวลาเราแต่งหน้าเสร็จเนี่ยบางคนก็จะใช้ Makeup Remover ที่มีแอลกอฮอล์ผสม แอลกอฮอล์เนี่ยเวลาเราเช็ดมันจะรู้สึกแสบๆ คันๆ บนหน้าด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเช็ดแรงยิ่งแสบมาก แล้วมันจะดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวนะครับ ถ้าเป็นคนไข้ที่คลินิก ผมจะแนะนำให้ใช้เป็นสูตรที่เป็น cleansing milk ก็คือเป็นลักษณะของเหมือนเนื้อน้ำนมนะครับ เดี๋ยวผมให้ทีมงานเอาภาพขึ้นให้ดูนะครับ ตัว cleansing milk เนี่ยเวลาเราใช้นะครับ ข้อดีก็คือมันจะโอบอุ้มความชุ่มชื้นไว้ ไม่ให้ผิวหน้าเราเกิดความแห้งหรืออักเสบจากการใช้ Makeup Remover ทั่ว ๆ ไปที่มีแอลกอฮอล์ผสมนะครับ ข้อสามนะครับ หลังจากที่เราล้างหน้าแล้วข้อ สาม ผมแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าหรือ cleanser ที่ไม่มีฟองเป็นส่วนประกอบ ฟองมีงานวิจัยอยู่แล้วว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของฟองส่วนใหญ่ที่ใช้อยู่ในประเทศไทย จะเป็นฟองชนิดที่มีฤทธิ์เป็นด่าง แล้วดึงความชุ่มชื้นออกจากใบหน้าดังนั้น คนที่ผิวแห้งอยู่แล้ว ผิวละเอียดอยู่แล้ว ถ้าใช้โฟมล้างหน้าหรือ cleanser ที่มีฟอง จะทำให้ผิวแห้งตึงหลังล้างหน้านะโหจะรู้สึกว่ามีริ้วรอยเล็กๆนะครับใต้ตากับหางตาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ก็เลยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยที่เป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วก็จะแห้งไปใหญ่นะครับผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้เป็นประจำเลยนะครับในคลินิกก็คือ Infused Water Cleansing Gel นะครับมีทั้งขนาดหลอด ห้าสิบมิลลิลิตร และ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สามารถลองสอบถามกับทีมงานได้ แม้มันจะไม่มีฟอง แต่มันจะมีสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าว ซึ่งดึงสิ่งสกปรกออกจากผิวหน้าและรูขุมขน และมีโซเดียม พี ซี เอ ในการเติมความชุ่มชื้นออกไปดังนั้น หลังใช้ครั้งแรกจะรู้สึกเลยว่า ไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าแบบนี้มาก่อนเลยที่ไม่มีฟองแต่รู้สึกสะอาด แล้วก็หน้านุ่มทันทีหลังใช้ ข้อสี่นะครับคือทาครีมหรือมอยเจอไรเซอร์ก่อนนอนให้หน้าฉ่ำวาวทำไมผมถึงบอกให้ทาหน้าฉ่ำวาวนะ ถ้าเราทาเข้าไปแล้วรู้สึกผิวแห้ง แสดงว่าเราทาน้อยเกินไปครับ ต้องทารอแห้งซึมปุ๊บจับดู ถ้าหน้ายังแห้งให้ทา layer ที่สอง layer ที่สาม layer ที่สี่ จนกว่าหน้าจะโอบอุ้มมอยเจอไรเซอร์ไว้ได้ ดังนั้นใครต้องการประหยัดครีม ผมแนะนำว่าให้ใช้มอยเจอไรเซอร์ที่เป็นของเนื้อครีมไม่เอาเนื้อซีรั่มนะครับ และไม่เอาเนื้อโลชั่น เพราะเนื้อซีรั่มกับเนื้อโลชั่นเนี่ยจะอยู่บนผิวหน้าเราตอนกลางคืนได้น้อยนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นเนื้อครีม เช่น ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำจะชื่อ Moisturizer Intensive Cream นะครับสำหรับใครก็ตามอยากดูผลิตภัณฑ์ทั้ง สาม ตัวนะครับ อาจจะพิมพ์คำว่าหน้าแห้งก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวทีมงานผมก็จะเข้าไปทักใน inbox ส่วนตัวนะครับใน Facebook นะครับแล้วก็สามารถสอบถามทีมงานผมต่อได้นะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับ ใครก็ตามที่เป็นคนหน้าแห้ง แล้วอยากทำให้ผิวหน้าตัวเองเนี่ยกลับมานุ่มชุ่มชื้น แต่งแป้งแล้วติดเหมือนคนที่เขาผิวหน้าสุขภาพดีและไม่แห้งนะครับ แนะนำว่าลองเอาหลักการที่ผมเล่าในคลิปนี้แล้วคุณจะรู้เลยว่าหลักการนี้ใช้ปุ๊บได้ผลในวันแรกเลยครับ รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามที่ชอบความรู้แบบนี้สามารถแชร์ได้นะครับ ใน YouTube ถ้าอยากฟังความรู้แบบนี้กดติดตามกดกระดิ่งใน Facebook กด Follow และ See First นะ ทีมงานผมจะส่งความรู้แบบนี้ถึงเพื่อนๆทุกวันแล้วเจอกันคลิปหน้าผมหมอทีมสวัสดีครับ